ทีนี้
ค่ะก็ถือว่ามีงานเรื่อยๆค่ะตลอด
จริงๆเราแบบกับงานแสดงอย่างเงี้ยชอบขนาดไหนคะเราเติบโตมาจากนางงามเนาะ
ก็ชอบมากนะพอได้ลงจอจริงๆแล้วรู้สึกว่าการทำงานมันก็มีการเขาเรียกว่าหลากหลายแตกต่างกันออกไปแต่ก็ชอบนะคะชอบทุกแบบแหละค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นงานที่เราชอบด้วยค่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออมันกดดันหรืออะไรค่ะ
จริงๆอย่างบทบาทที่เราแบบอยากลองเล่นมันมีแบบบทไหนแบบไหนบ้างเพราะตอนนี้ก็ร้ายร้ายร้าย
เอาจริงๆเคยลองเล่นเป็นคนดีแล้วนะคะ แต่ทางผู้กำกับบอกว่าฝ้ายทำหน้าดีๆสิซึ่งตอนนั้นหนูทำหน้าดีแล้ว คือดีแล้วอะรู้สึกว่าเออ ก็ปกติแล้วเขาบอกว่าไม่อย่าทำหน้าร้ายก็คือแบบอ่ะโอเคแหละนางร้ายก็คงเป็นทางของเรา
ก็คือเป็นคนดีไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ได้เดินมาก็รู้เลยว่าเล่นร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้เขาก็เหมือนยกเราเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของเอ้ยนางร้ายเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ด
อืม โอ้ยจริงเหรอ
ใช่มีคนแบบว่าเออแซวอะไรอย่างงี้
โอ้ยก็ขอบคุณมากเลยค่ะก็ไม่คิดถึงขนาดนั้นแต่แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดล่ะค่ะก็ให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมาเพื่อที่จะได้มีงานต่อไป
อย่างเวลาเราไปเจอคนอื่นอย่างเงี้ยเขาแบบมาชมเราไหมคะอุ้ยร้ายจังร้าย
มีค่ะมีแบบมีแต่แบบเดินมาแล้วก็หยิกเลยอย่างเงี้ยก็มี
อุ้ยอีกเลย
บอกว่าหยิกเรื่องอะไรอ่ะเมื่อคืนเธอไปทำอะไรมาบอกทำอะไรอ่ะเธอไปตบคนอื่นเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นคนรู้จักไหมคะป้ายหรือว่า
รู้จักค่ะรู้จักค่ะรู้จัก
อ๋อรู้จักแต่ถ้าอย่างคนนอกเหมือนแบบพวกเวลาเราไปซื้อของอย่างเงี้ย
ก็มีถามว่าแบบนี่ตัวจริงร้ายเหมือนในทีวีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก็เรียกว่า
หนูก็เลยบอกว่าอ๋อในทีวีอ่ะ soft กว่าตัวจริงเยอะมาก
อันนี้ก็คือหลายกว่าไม่ใช่
<laughs> ก็พูดเล่นกันไปค่ะ
ค่ะนอกจากตอนนี้ทะเลลวงแล้วก็ยังมีอีก
พริกกับเกลือค่ะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะแล้วก็
เรื่องนี้บทบาท แตกต่าง
เรื่อง เรื่องนี้บทบาทก็ร้ายอีกเหมือนเดิมค่ะแต่เรื่องทะเลลวงเนี่ยเป็นอะไรที่ร้ายแบบ
ร้ายมาก
ร้ายแต่ร้องไห้ทุกฉากเลยค่ะร้ายแบบ ร้ายแบบชีวิตกดดันอ่ะใช่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าพริกกับเกลือเนี่ยร้ายเลย
มันเหมือนร้ายร้ายเก็บกดอ่าเนาะ ร้ายเลย
ใช่ร้ายแบบ จะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะแตกต่างกัน
ใช่แตกต่างกันค่ะส่วนภาพยนตร์ตอนนี้ก็มี นาคีทวีภพค่ะกำลังจะเริ่มถ่ายทำใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้ายเหมือนกันเห็นฝ้ายบอกว่ามันบท อันนี้เป็นร้ายแบบไหนคะต้องเป็นเราต้องเป็นอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
ร้าย เขาเรียกว่าเป็น ในเรื่องเนี่ย เจ้าเมืองเนี่ยเขาจะมีเมียทั้งหมดสี่คนแล้วฝ้ายเป็นเมียเอก ซึ่งบรรดาเมียเอกเนี่ยซึ่ง เป็นเมียหนึ่งอยู่แล้วอะยอมไม่ได้อยู่แล้วที่จะมีเมียรองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ร้ายอีก
ก็ตามนั้นเลยค่ะ
แล้วมีบทอะไรที่เราอยากลองไหมคะแบบ
บทที่อยากลองก็คืออยากแบบ อยากเล่นร้ายแบบ ร้ายสุดๆไปเลยร้ายแบบ เฮ้ยทำไมร้ายได้ขนาดนี้คนอะไรทำไมจิตใจแบบเป็นนี่เป็นคนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากร้ายแนวนั้นเลยอะค่ะ
ก็คือไลฟ์สุดขั้วไปเลย
ร้ายสุดขั้วไปเลยไม่ต้องมีหลงเหลือความดีอยู่ในชีวิตแล้ว
อ่ะคือตัวนอกในจอเป็นนางร้ายแต่ว่าตัวจริงก็ชอบทำบุญเนาะ
ก็ช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือคนที่เขาแบบ เราเหมือนเราได้รับโอกาสมาเราเคยแบบอยากได้โอกาสจากคนอื่นๆจากคนรอบข้างวันหนึ่งที่เราได้มาเราก็อยากส่งโอกาสให้คนอื่นต่ออะไรเงี้ยค่ะโดยการที่เขาแบบอะอย่างไฟมีรองเท้าเยอะไฟก็จะแบบแบ่งรองเท้าที่ตัวเองมีเอาไปให้คนที่เขาอยากแบบน้องๆนางงามบางคนอยาก เอาไว้ซ้อมเดินหรือพี่ๆบางคนเอาไว้ใส่ทำงานอะไรเงี้ยก็อยากส่งต่อให้เขาได้เขาเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ
ก็อยากทำเป็นโครงการอะไรไหมคะฝ้ายแบบเออเชิญชวนคนมาบริจาคไปส่งต่อพวกน้องๆ ที่ขาดแคลนอะไรเงี้ย
ก็อยากทำนะคะอยากทำค่ะก็ยังคุยกับน้องๆในทีม Miss Grand Thailand อยู่เลยว่าเอ๊ะเราจะ ทำ เหมือนเวลา โอกาสต่างๆเราไปทำให้คนอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะได้เห็นโครงการ
ใช่อาจจะได้แบบเห็นผลเลยดีกว่าเราไปฝากให้เขาหรืออะไรเงี้ยส่วนที่เราจะไปบริจาคอย่างเช่นบ้านพักคนชราหรืออะไรเงี้ยก็ตามโอกาสต่างๆแต่อันเนี้ยเวลาที่ใครไม่มีจริงๆคนไม่มีไม่มีจริงๆนะพี่อยากได้ก็คือแบบ อยากให้คือให้ไปถึงเขาเลยจริงๆให้เขาได้ใช้เลยจริง
ตัวเราอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะต้นตัวจริงเนาะสื่อกลางแล้วก็เอาไปส่งให้น้องๆถึงที่
ๆสื่อกลางก็ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วล่าสุดไฟก็เอาเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยค่ะที่บางทีใส่ถ่ายรูปแล้วเบื่อแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยยังภาพแบบสภาพมันยังคงดีบางตัวป้ายยังไม่แกะออกเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ ซื้อมาแล้วลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้ก็เลยแบบเออไม่ได้ใช้แล้วก็เลยส่งต่อให้คนอื่นแต่ อันเนี้ยคือฝ้ายแบบ เขาเหมือนว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเซลล์ในราคาที่มันแบบน่ารักเป็นกันเองอะไรเงี้ยอย่างตั้งแต่50ถึง1,000 บาทขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่รายได้ส่วนหนึ่งฝ้ายจะเอาไปบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุค่ะ